โอ้พี่น้องผัวเมียเพิ่นพากันหัดย่าง
อืมฮัดยาง
กับสบายดีเด้อพี่น้อง
เออหาก็ได้ช่องคืนมากะซ้ำนี่แหละ
โอ้ถือว่าสุดๆเลยเนาะ
แม่นสูงสุด
เอาขึ้นบ่อันนี้นะเออบ่มีสินั่งบ่
บ่
บ่เอาขึ้นบ่
นั่งนั่งข้างสั้นบ่มึงเลือตีขอบสากเด้อ
เพิ่นยังนั่งเตียง
มีหยังคือโจกก้นย่านก้นดูดออกจากบ่
บ่แล้วไปเพิดแล้วมันสิรุดลง
โอ
อื้ ม
ยังบ่พอรุดนะ
เป็นเปิดน่ะรุดบ่
คอยหัดย่างเฮียนย่างล่ะพี่น้อง
เออคอยปิน
คอยพลิกเอาเลย
เอาขาวโลดมึงอะไร
คือว่าเก่งเนาะ
จังถอดไปใส่ตัวน้ำเด้อ
ถึงบ่มันหนัก
ถึง
ไม่เอา
เมื่อยแย่เลยนะพี่น้องไอ้นี่หายใจบ่ได้
ทิพ ออกมันบ่ได้มันละใจหัวใจมันก็บ่ได้อยู่ในร่างดอกอีนี่ก็ได้
<laughs> ใช่เงิงว่าวเพิ่นแหละ
จักมันอยู่ไสแหละหัวใจมันก็ได้
อยู่ปักเซ่แหละบ่แม่ทีบก็ใจเมื่อเมื่อเบอเบอแหละพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
เออ
ก็ลุกขึ้นนะว่าจะซื้อมีเสียงแฮะก็เป็นอันนี้วะ
มันเมื่อยเด้มันหอบ
เป็นจั่งใดมันจุก
เนาะ
เฮาเบิดพลังเนาะ
เออแม่นความ
จุกบ่
อืมพลังเฮาเบิด
แม่นมันบ่ได้มันจุกมันเสียดมันมาใส่หูคอเลย
มันยาน้องยา มันอายาเด้
เออและยาลายยังว่ะ
แม่น
ปาปิดอันเพื่อนเพื่อนรุดเหรอได้
ยายเงิงกับแม่ทิพย์อยู่คนละข้างพี่น้อง
อ่ากลับสบายดีพี่น้องอยู่คนละขางร้านหน่อยเลนหน่อย
<laughs> แม่ทิพย์อยากเมื่อแล้วบ่
อืม
ฮะ
อยากเมื่อแล้วเพิ่น
อยากมื้อ แหละ
มื้อนี้เพิ่นจะได้กลับเมื่อบ้านนาโมงแล้วมื้ออื่นเพิ่นสิกลับเมื่อบ้านน้องบึงเพิ่นแหละปากเซ่เพิ่นแหละ
อืม
มือใหม่นะบัดมือเมื่อนะสมมุติว่า
มื้ออื่นนี่นะ
ฮะ
มื้อนี้แหละเพิ่นสิ
ฟังเบิ่งหั้นแหละฟังเบิ่งหั้นก็อยากเมืออยู่
สิเมื่อมื้อนี้บ่
เออเมื่อ
ดอกเพอข้าวก็ลงแรงแล้วบ่
เออ
เขาก็ลงแห้งพี่ยังก็ลงแห้งบ่มีไผ
มีคนเกี่ยว
ให้เพิ่นเมื่อก่อน
เบิ่งไผ เออเพิ่นเมื่อก่อนเมื่อนำรถนั่งบุ้มมื้อนี้
เออแม่เตะสิมา
ฟังเบิ่ง
เมื่อนำรถชาวบุ้ม
เออ มันบ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ย่างได้แหละเนาะ
เออ เออเออก็บ่เป็นหยัง
เพราะว่าเราอยู่กับยายเงิงกับบ่าวใจก็ได้พี่น้อง
เออเออ ได้เป็นเป็นแล้วกันน้องเมื่อยเพิ่นมื้อนี้แหละผัวเพิ่นนี่แหละครอบครัวนายเงินก็
อืม เพราะมันเออ
ก็คุบไปอยู่ดอกค่ะมันบ่มีเหือมีแห้งแล้วเนาะสิไปจับไปดึงหยังก็ได้
แม่น
อืม
ก็พอแต่ว่าเบิ่งแล่นจับได้อยู่ดอกอันแนวเบาแนวเบอก็ได้
แม่น
อืม
แต่บ่อยากให้เพิ่นชวนเพิ่นเฮ็ดแหละพี่น้อง
อืมมีแต่เบิ่ง
ผู้เฒ่า
เออ
เอาหลาน
อืมอันนี้ก็เข้าลงแล้วก็ลูกเพิ่นก็พ่อย่างได้ล่ะเพิ่นสิกลับก็กลับหั้นนะ
เออ มื้ออื่นสิเมื่อ
อืมฟังเบิ่งมื้ออื่นเนี่ย
เออมื้ออื่นน่ะสิลงปากเซมื้อนี้สิเมื่อบ้าน
โอ้ยผ้าอ้อมบ่ถูกดากเลยบ่ขี้ถูกผ้าแพรเบิด
อืม เอาอ้อมมาในใจ
บ่ได้ติดบ่พอเออ
อืมอ้อมขึ้นไปเทิงพู้น
เออถูไปโลดนะเอาผ้าเย็นมาถูน้ำผ้าแพร่น่ะถูถูแห้งๆเออนี่มันก็ถ่ายผ้าแพร่
เปลี่ยนชุดให้แล้วได้นี่นะใส่ชุดชมพูบัดนี้
อืม อืม
กินแล้วก็ขี้ผู้จับนมเองก็เป็นบักแน่พู
อืม อืม
อืมก็เป็น
บักแน่พูพี่น้องจับขวดนม เด็กสองสามมื้อจับขวดนมเอง
แม่น <laughs>
<laughs> ถึกใจยังเงิง <laughs> ยายเงิงหัว
จับ
เล็กช่องซ้ำมือ
จับเองว่ะ
เออ
อ่าโห
<laughs> ได้สองมือพู้นน่ะ
โอ้ย
เออ
จับเป็นตาสั่งเลยเด
สองมืออีก้จับจมนมมานะเบิ่งดูถ่ายเอา
อืม
กินกับเป็นโพ
<laughs>
ห้อยกันนะสองมือโจมนี่นี่อันน่ะ
นั่นน่ะน่ะน่ะว่าไงน่ะ
โจมใส่
ชมมาเองอันนี้
อืมอืมอะไร
แม่โหอ่ะแม่ทิพย์แม่ใหญ่เฮาบ่ได้จับจับเองแน่พี่
อืม อ่า
โห
น้อง
แหละ
โห
ตาย
คันห้องนี่อาจะแค่ห้องไว้แค่นี้
จะได้เห็นไม่ได้นั่นเนาะลูก
เออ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 ชี้ฮะนะ
ห้องไว้แค่นี้น่ะเพิ่นก็เฮ็ดเองพุ่นแหล้วบัดนี้
เออชี้ฮะนะ เออจางเป็น
อีลอยเอ้ยมึงนี่เนาะ
โอ้โอ้ดูโอ้ย
มันรู้จักเกิดมายกนี่มันต้องกินนมว่าสิ
มือ ตั้งหนึ่งสิเนาะอืมโอ้
นอนกินแบบสบายสบายเจ้าน่ะแม่ใหญ่เมื่อปลา
อ้าว อืม
อืม
ใหญ่กับเขาลงลาย
เขาลง
อืมจะได้กลับบ้านกลับเมืองซะก่อนนั่นแหละเจ้าว่าเขาหน้าป้าแล้วเพิ่นจะสิมาใหม่บ่จักเลยฟังเบิ่ง
อืม
เออ
จังมาเยี่ยมร้านใหม่
เออจะมาเยี่ยมร้านใหม่เฮ็ดได้ได้เขาเนาะ
อืม
คันบ่คันเฮาบ่เมื่อเกี่ยวเมื่อเก็บผัดสิบ่ได้กินได้แม่นบ่มันมันลงใส่น้ำห้องน้าเพิ่นหน้าหน้า
อืมมันก็โลกบ่ควร
หน้ายังก็
น้ำค่
ห้องน้ำน้ำ
เออ
ำหน้าน้ำค่ำเป็นบ่ได้ปกบ่ได้ตก
อืม
อืม
อ่า
เต็งบ่ตกบ่มี
ยังเกี่ยว
บ่มีบอลเต็ง
เอฟ ซี กำลังย่องว่าแม่ทิพย์ใสขึ้นงามขึ้นแล้วเด้
เออ
มีสีสันขึ้นเพิ่นว่า
ๆเออ
ใจเด้อ
สิย่องบ่
ที่หยอง
มาอยู่นำยายเงิงเลยซะเพิ่นมาอยู่เลี้ยงหลานช่วย
อืม มาอยู่พี่เลยกันอยู่ผลนี่ล่ะบัดนี้
ทางพูนเพิ่นบ่มีคนเนาะ
บ่มีไผ
อันนั้นก็ได้
ทางใดก็อยากอยู่
อ่า
อืม
คันได้เฮาก็ได้เมื่ออยู่พุ่นแหละปัดก็สิมาพี่ปัดคิดได้เนาะขึ้นฮอดทับพุ่นได้บัดนี้
อืม
อืม
เฮือนซ่านก็พอได้อยู่ได้เช่าแหละบัดไร่นาตากล้าก็พอได้เฮ็ด
เพื่อสิมาเริ่มต้นใหม่ก็บ่แม่นของง่าย
อืมบ้านนี้เพิ่นก็มีไร่มันแหน่ก็พอได้เฮ็ดยามขายก็พอได้ขายนำหมู่พอได้ใช้
พอได้แก้เนาะ
อืมพอได้แกะนี่นะผ้าเย็นนางมันทูในสีเหลืองๆน่ะบ่อาบบ่นี่เอาผ้าเย็นน่ะถูเผื่อมันออก
กินแล้วก็นอนแล้วบัดนี้
อืม
นั่นแหละ
เพิ่นแหละเมื่อฮอดเมื่อบ้านเฮาจังให้พ่อมันซักเก็บซักเบิดโลด
จังเออ ปั่นเครื่องไคดอกมันง่ายเมื่อเรือนเราน่ะ
ปั่นง่ายตู้ซักผ้าแล้วก็ปั่น
ปั่นแล้วก็
มัน เออมันบ่อึดคนตาก
ผ้าห่มผ้าห้องก็บ่เราซักแห้งได้เลยหั้นเด้
ได้
เต้แม่นบ่ได้มานำแม่บ่นี่เนาะ
ย่านมานะ
อย่างได้
มาแต่น้องอีพี่น้อง
นี่น่ะเห็นบ่นี่น่ะมันเหี่ยวอีกแล้ววะนี่
หากขี่บ่
ฮะ
บ่
มีบ่
บ่บ่ได้เหี่ยว
เหี่ยวแหละอีกอะเหี่ยวแต่ขี้เพิ่นว่าอย่ามันให้มันนอนกินผ้าลูก
โดย
ล่าสุดพี่น้องอันโจรที่เพิ่นปาดคาคอสองแม่ลูกนะ
อืม
ไปแขวนคอตายอยู่เทิงกกไม้พู้น
แม่
อยู่ปลายสูงสูงนะ
อืมเขาถ่ายเนาะเอาลง
แม่น
มีแนวนั้นแล้ว
โพดโพ
ว่ากัน
กรรมเนาะ
เออ
กรรมตามสนอง
อืม
เฮาก็สิว่าไปทำนองนี้แหละพี่น้อง
คันอยู่มันก็บ่มีความสุขนะก็เว้าพื้นก็แม่นว่ามันก็เลยไปผูกคอตายซะมันก็ล่ะฆ่าหมู่แล้วก็บัดนี้ตัวเองก็
อยู่แม่น
โดยเอื้อย
เจ็บ
แบบว่าอันเป็นโทษเป็นหนี้อีกเนาะ
ได้ยินบ่เอื้อย
อ่า
โดยได้ยินอยู่บ่โดยเสียงก็บ่ค่อยดังคือแต่เก่าเลยมันบ่มีแรงเว้า
เว้าแรงก็บ่ได้
อืมอืม
อันนี้ถ้าคันเราเป่งไปแล้วก็
อืม
หน่วงไปเบิด
โอ้โดยเอื้อย
แม่แม่ทิพย์เมื่อน้องอาเตะมาเอ้อน้องอันอีมาแทน
อืม
อืม
หาคนคือเก่า
<laughs>
หกคนแล้วบัดนี้
หกคนคือกัน
มาหาเมื่อหก
อืมมาหาเมื่อหก
น้องอีหันคันเว้าแล้วอีแม่จักสิให้มาเฮ็ดหยังอยู่นี่อีพ่อหันดีแล้ว
โดยโดย
เป็นหมู่ลาว
บ่มันอยากมาก็สิ
เป็นหมู่กะก็สิยากอีกกินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบในก็สิบ่ยากเพิ่นบ่
บ่บ่ยากดอก อือ
อืมบ่ยากมันดอกเพราะมันอันนี้มันแฮงอยู่ใกล้แน่
สิยากหยัง ยายเงิงเลา ยายเงิงเลาแฮ่งคิดฮอดน้องอี
อืม
อืม
คิดฮอดเด้อเฮ้ยเนาะ
บ่คิดฮอดอยู่หาเพิ่นหั้นติ
โดย
ไผ
อีแม่หั้นแหละบ่จักสิหลานน้อยๆแหน่ผู้นั้น
<laughs>
บ่บ่แม่นบ่ได้ยากนำมันดอก
แหน่ เพิ่นก็สิเมื่อย
อืม บ่ยากดอกมันก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็
อา กินข้าวกินน้ำมันกินแล้วอาบน้ำให้มันแล้วมันก็ยามนอนมันก็นอน
เพิ่นรู้อยู่ดอกเพิ่นเคยอยู่นำกันตลอด
อืม
อืม
มันบ่ได้แอมดอกมันบ่ได้
กินเบิดบ่หั้นหยา
อืม
เกือบบ่
ยังยังก็บ่หลาย
ป๊าดโต
ยังกบ
เพื่อนหั้น
กบ
เทื่อ
หลายคน
เทื่อละสองออนเกือบเบิดเนาะคันหิวแรงๆคันหิ
อืม อ่อนก็เบิด
บ่เกินบักเฒ่าอีมาก็บ่เกินสองคืนดอกเนาะนางก็ได้เมื่อ
โดย
อืม
โดยเอื้อยโดยอันเอื้อยอันแม่น้องก็สิเมื่อแล้วได้มื้ออื่นนี่ว่ะโดยได้ยินบ่
อืม
ได้ยินบ่เอื้อย โดยได้ยินอยู่บ่
อืม สิเมื่อสิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ฮัลโหล
เกี่ยวข้าว
อืม
โดยได้ยินอยู่บ่
จ้างบัดเนาะ อิหยังก็จ้างอิหยังก็จ้างบ่มีงบ
มันจะได้ยินเอื้อยอยู่ ฮัลโหล โดยได้ยินอยู่บ่
นี่น่ะ คือชุยๆอยู่
อุ้ยมึนตา ตาใสมุงม่องพี่น้อง เพิ่นบ่ยังเงิง
หึ
<laughs> ยังเงิงยิ้มแป้นเลย โอ้กินแล้วล่ะ
น้องจะได้ยินเอื้อยอยู่
อย่าเอาทิชชู่เช็ด
ใช่แหละซำนี้
เอาอันน่ะเช็ดผ้าอ้อม
เอาก็ออก
ทิชชู่มันมีฝุ่นนั่นเด้เตย อ้อมขี้บ่นะ
โดย
อืม
ทิชชู่มันมีฝุ่น
อืม
ขาวดังเธอ มาหน่อยเอ่ย มาได้มาหน่อยกินอิ่มแล้ว มาปิดให้บัดนี้นอนตะแคง
โดย
อุ้มขึ้นได้ไหมอะ อุ้มขึ้นพี่น้องเพิ่นว่ากินข้าวแล้วกินนมแล้วแล้วอุ้มตั้งบ่าเพิ่นว่า
อืมตุ้ม
โดย
อุ้มนะแม่ อุ้มพาดบ่าบอก
เออจังบ่พอกินหลายได้นี่อุ้มเพิ่งเติบเด้อ
อืมอ่ะ
โดย
จังบ่เลอจังบ่เอี้ย
อุ้ม อืม เออ
โพูน <laughs>
<laughs> โอ้ย
โดยเอื้อย
ขอสองรอบอีกรอบ
อืม
อุ้มสิเหิงจักนาทีตั้งไว้
เนี่ยก็แล้วแล้วเขาจะแล้วน่ะกับปัดสิกวาดมั่นต่อแล้ว
บ่ให้เพิ่นเลอ เออ ขวดมันนะเดือนใดจังแล้วนะ
ก็บ่
เดือนสี่
เดือนสี่บ่เออ
ต้องเราคอยเฮ็ดไปตากแห้ง
อืมของพอเฮ็ดไปบัดนี้
อ๋อ
อ่ะ เฮ็ดเอง
ตากแห้งมันก็ซ้ำสิได้ขายมันก็สามสี่วันขายเทื่อหนึ่งห้าหกวันคันฝนตกก็แฮ่งเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
ก็ได้เมื่อ
อืม
จั่งได้ขาย
มันก็พันยาของมันไกล
โดยเอื้อย
อืม
มันไกลกัน
โอ้ยสิให้ได้
ขาลงไปนี่ก็เป็นพันขามาก็เป็นพันแล้วมันก็
อืม
ห้าแสนเนาะ
เออ ขาลงไปก็สี่หาแสนขามาก็ลบมาสี่หาแสน
โดย โดย
เอาละพี่น้องฮอดนี้เราก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องกับสบายด
อืม สีบายดีพี่น้อง